สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับเราก็จะมาสร้างเว็บไซต์ของเรานะครับโดยการใช้ Wix.com นะครับในการสร้างเว็บไซต์ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาที่ Google นะครับแล้วก็เลือก Wix.com แล้วก็เลือกเว็บไซต์ Wix.com นะครับ พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บหน้าต่างเว็บไซต์ของ Wix.com เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างประมาณนี้นะครับให้นักเรียนเนี่ยกดคำว่า start ได้เลย พอเรากดเข้ามานะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินบัญชีนะครับที่เราได้ทำการสมัครไว้หรือว่าผูกเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า Google นะครับอย่างของครูล็อกอินไว้ที่ Google ครูกดที่ Google ได้เลย แล้วก็เลือกบัญชีของเราที่ทำการสมัครเอาไว้ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าต่างเว็บไซต์ของเรานะครับอย่างของครูเนี่ยครูเคยสร้างเว็บไซต์ไว้แล้ว2เว็บไซต์ก็จะมี2เว็บไซต์ขึ้นมาแต่สำหรับนักเรียนยังไม่เคยสร้างเว็บไซต์เลยก็จะขึ้นว่าให้เราเนี่ยสร้างเว็บไซต์นะครับที่เป็นของเราเอง ก่อนอื่นเลยนะครับให้นักเรียนเนี่ยเปลี่ยนภาษา เว็บไซต์วิกของเราเนี่ยบางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าบางคนเนี่ยจะเป็นภาษาไทยก่อนอื่นเลยนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยจะได้ทำเข้าใจได้ง่ายแล้วก็สื่อสารกันได้ง่ายนะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับให้นักเรียนเนี่ย ไปที่บนมุมขวามือของเรานะครับ ตรงนี้ที่เป็นบัญชีของเรา เสร็จแล้วนะครับให้เรากดลงมา มันจะมีรูปโลกนะครับอย่างของครูจะขึ้นว่าไทยไว้แต่ของนักเรียนที่เป็นภาษาอังกฤษก็จะขึ้นว่าอังกฤษไว้นั่นเอง ให้เรากดที่รูปโลกได้เลย พอเรากดที่รูปโลกเสร็จปุ๊บหรือว่าชี้เนี่ยมันก็จะขึ้นภาษามาให้เราเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีหรือว่าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับให้เราเลือกตามภาษาที่ เราสนใจนะครับอย่างครูเนี่ย ครูเลือกภาษาไทยจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ แนะนำให้นักเรียนเนี่ยเลือกเป็นภาษาไทยไว้ก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมากดสร้างเว็บไซต์ก็คือสร้างเว็บไซต์ใหม่ของเราที่เป็นปุ่มสีน้ำเงินของเรานั่นเอง อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลย ตอนนี้เขาก็จะถามนะครับว่าเราเนี่ยจะสร้างเว็บไซต์เนี่ยเกี่ยวกับอะไรเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับร้านค้าออนไลน์ร้านอาหารหรือว่าความสวยความงาม นะครับแต่ถ้าเราเลือกเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกเข้าไปยังดู template ของแต่ละอย่างนะครับแต่ละอัน ก่อนอื่นเนี่ยให้เราเลือกคำว่าอื่นๆ กดอื่นๆอย่างของครูเนี่ยมันก็จะขึ้นวิธีการสร้างเว็บไซต์นะครับให้เราเลือก template แต่บางคนอาจจะไม่ขึ้นนะครับก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างเว็บไซต์ template ได้เลย พอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะมีเทมเพลตเนี่ยให้เราเลือกนะครับว่ามีเทมเพลตแบบไหนใครสนใจแบบไหนนั่นเองแต่ว่าเทมเพลตพวกนี้มันสวยก็จริงแต่ว่าเวลาเราเอาเลือกมาแล้วเนี่ยเราจะแก้ไขข้อความแก้ไขรูปภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนั่นเอง เราจะเริ่มจากเทมเพลตแบบเปล่าๆกันก่อนให้เราเลือกเทมเพลตเปล่า เทมเพลตเปล่าอยู่ตรงนี้ ให้เราเลือกเทมเพลตเปล่าได้เลย พอเรากดเทมเพลตแบบเปล่านะครับมันก็จะขึ้นมาอีกว่าเทมเพลตแบบเปล่าเนี่ยเป็นเทมเพลตแบบไหนจะเป็นแบบหน้าต่างขาวๆเลยหรือว่าหน้าต่างเว็บไซต์ที่แบบพอมีเทมเพลตมาบ้างแล้วอย่างเช่นอันนี้ ก็จะเป็นการจัดวางนะครับก็จะมีแบบรูปเนี่ยเอารูปเนี่ยไว้ทางด้านขวามือแล้วก็ข้อความเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือหรือว่าเป็นแบบรูปภาพล้วนๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ของเราเราจะเริ่มแบบเปล่าๆให้นักเรียนเนี่ยกดแบบเปล่าๆนะครับกดคำว่าแก้ไขได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้กำลังจะสร้างเว็บไซต์ให้เรา ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะสร้างเว็บไซต์ของเราขึ้นมาจะเป็นหน้าตาเว็บไซต์แบบเปล่าๆขาวๆแบบนี้เลย โดยตัวเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวครูขออธิบายก่อนด้านมุมขวาเนี่ยจะเป็นแท็บเครื่องมือของเราที่ใช้ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ โดยเว็บไซต์เนี่ยจะประกอบด้วยกันทั้งหมด4ส่วน 4 ส่วนมีอะไรบ้างส่วนแรกก็คือ header ตรงสีส้มๆตรงนี้ header ตรงนี้ header นี่ทั้งหมดเลย ตรงนี้คือ header ไว้ใส่สำหรับพวกแบนเนอร์หรือว่าปุ่มนะครับเขานิยมใส่พวกแบนเนอร์แล้วก็ปุ่มกัน ส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของเนื้อหาหรือว่า body นั่นเอง ตรงนี้จะเป็นส่วนของเนื้อหาหรือว่า body ของเรา ทั้งหมดเลยเอาไว้ใส่สำหรับพวกเนื้อหา แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ footer เนี่ยเราจะใส่พวก ที่อยู่ หรือว่าผู้จัดทำอันนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้เป็น footer แถบด้านล่างทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่4ตัวที่4ก็คือ background นะครับเดี๋ยวเราครูจะยกตัวอย่างให้ดู เอาเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนเรานะ จอมสุบาง นี่คือหน้าตาเว็บไซต์ของโรงเรียนเรา ตรงนี้ นี่ตรงนี้ที่ครูวงไว้ ตรงนี้จะเป็นส่วนของปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มนะ ตรงเนี้ย ถึงตรงนี้ อันนี้ตรงที่ครูครอบไว้ ตรงเนี้ยก็คือ header ของโรงเรียนเรานะ ส่วนตรงนี้ข้อมูลข่าวสารลงมาทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยอันเนี้ย จะเป็น body เป็นส่วนของเนื้อหา แล้วก็ส่วนสุดท้ายไล่ลงมายาวๆเลยนะ ส่วนสุดท้ายของโรงเรียนเราก็คือ footer ไม่ใช่สุดท้ายสิ footer ก่อนแล้วค่อยสุดท้าย ส่วนของนี้ footer ที่ครูวงไว้นะ footer เนี่ยอย่างของโรงเรียนเราเนี่ยเขาจะใส่ว่าโรงเรียนจอมสุรางเนี่ยอยู่ที่ถนนอะไรตำบลอะไรหรือว่าที่ติดต่อเนี่ยติดต่อได้ทางไหนบ้างอันนี้ก็เป็นแบบข้อมูลโดยทั่วไปนะครับเขานิยมจะใส่กัน แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือ background background คือพื้นหลังที่เป็นสีฟ้าๆนั่นเอง ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มสร้างเว็บไซต์ของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้เราเนี่ยเปลี่ยนพื้นหลังก่อนทำพื้นหลังให้นักเรียนเนี่ยคลิกตรงที่เป็นส่วนของ body นะครับเป็นส่วนขาวๆของ body ด้านนอกตรงนี้อย่างครูคลิกเนี่ยมันก็จะขึ้นคำว่าเปลี่ยนพื้นหลังเปลี่ยนพื้นหลังเพจนั่นเองแต่ถ้าสมมติว่านักเรียนคลิกตรงคำว่าตรงในส่วนของ header มันจะขึ้นคำว่า design header แต่ถ้าสมมติว่าเราคลิกตรง footer มันจะเขียนว่าเปลี่ยนดีไซน์ของ footer นั่นเองเดี๋ยวเราเริ่มจากเปลี่ยนพื้นหลังกันก่อน กดเปลี่ยนได้เลย พอเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยพื้นหลังเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนด้วยกันส่วนแรกเลยก็คือส่วนที่เป็นสี เห็นไหมว่าพื้นหลังก็จะเปลี่ยนสีตามที่เราเลือกเลยบางคนอาจจะชอบเป็นสีดำพื้นหลังเป็นสีเขียวหรือว่าพื้นหลังเป็นแบบสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงหรือว่าเป็นสีส้มก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าพื้นหลังที่เป็นสีพวกนี้ที่มันมีมาให้ไม่ชอบยังไม่ถูกใจเราเรากดคำว่าเพิ่มสี กดคำว่าเพิ่มสี ตรงนี้ได้เลย ให้เรากดเพิ่มสี แล้วเราก็เลือกสีได้เลยว่าเราชอบสีไหน เราชอบสีแบบสีประมาณนี้หรือว่าชอบแบบเป็นสีน้ำเงิน สีชมพูก็ได้นะ เลื่อนหน่อยให้เป็นแบบสีพาสเทลก็ได้อันนี้แล้วแต่เราเลย เสร็จแล้วกดลงข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนสีให้เราแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบไม่ชอบเป็นสีเลยครูหนูอยากได้เป็นแบบรูปภาพเราก็กดตรงคำว่ารูปภาพ นะครับมันก็จะมีรูปภาพให้เราเนี่ยด้านล่างเนี่ย เลือกรูปภาพได้เลย เดี๋ยวรอสักครู่นะ เห็นไหมว่ามันก็จะเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยเป็นรูปภาพให้เราเลย แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แบบพื้นหลังเป็นแบบวิดีโอแบบมีความเคลื่อนไหวนะให้เราสังเกตตรงนี้ ตรงรูปภาพตรงนี้จะมีรูปกล้องอยู่ เป็นกล้องวิดีโอตรงนี้คือภาพตรงนี้จะเป็นแบบวิดีโอเดี๋ยวครูลองเปลี่ยนให้เราดูนะ แล้วกดเล่นกด play ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ ก็จะมีแบบการเคลื่อนไหวอันนี้แบบทะเล เห็นไหมว่าก็จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานั่นเอง อันนี้ให้เราเลือกให้เหมาะสมกับงานของเรานะว่างานของเราเนี่ยเป็นงานแบบไหน เป็นงานเกี่ยวกับอะไรให้เลือกพื้นหลังเนี่ยให้สอดคล้องกับงานของเรา สมมติว่า ครูเลือกเป็น ครูเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกัน เสร็จแล้วสมมติว่าเราเลือกได้แล้วแต่ถ้าสมมติว่าใคร รู้สึกว่ารูปภาพพวกนี้ยังไม่ถูกใจเราเราอยากอัปโหลดรูปภาพที่เป็นของเราเองให้กดคำว่ารูปภาพ ก็จะเด้งมาหน้าต่างเว็บไซต์ก็มีให้เลือกเพิ่มเติมเราสามารถพิมพ์ได้นะว่า มีอะไรบ้างสมมติว่าเป็นแมวเป็นแคท อันนี้ไม่มี ไม่เป็นไร สมมติว่าเราเลือกมาเนี่ยเป็นอันนี้ ที่เขามีมาให้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนพื้นหลัง แต่ถ้าสมมติว่ายังรู้สึกว่าภาพเนี่ยมันไม่ใช่ยังไม่มีหรือว่าเราไปดาวน์โหลดมาจากที่อื่น อันนี้เราก็กด ตรงที่เขียนว่าอัปโหลดรูปภาพได้เลย upload media พอ upload media เนี่ยมันจะขึ้นว่าอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็กดดาวน์โหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยหรือว่าเป็นแบบ Wix รูปภาพ Wix ที่เขามีมาให้ เป็น Google Drive ก็ได้นะสมมติว่าใครเก็บรูปภาพไว้ใน Google Drive อย่างเงี้ยก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้แต่ว่า Facebook เราจะต้องล็อกอิน Facebook ของเราก่อนนะให้มันเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราก่อน Instagram ก็เหมือนกัน หรือว่าถ้าสมมติว่าใครอยากได้รูปภาพแบบเป็นลิงก์ ลิงก์ยังไงลิงก์คืออะไรสมมตินะ เดี๋ยวครูขอหารูปภาพก่อนนะ สมมติว่าเป็นรูปภาพแมวตัวนี้เรากดไปที่รูปภาพ โอ้ยมันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ สมมติว่าเป็นภาพนี้ แล้วก็คลิกขวา คัดลอกลิงก์รูปภาพนี่คัดลอกลิงก์รูปภาพ เสร็จแล้วเราก็ไปวางได้เลย แล้วก็กดคำว่านำเข้าข้อมูล อันนี้ก็จะอัปโหลดรูปภาพมาให้เรา แล้วกดเปลี่ยนพื้นหลังได้เลย ข้อดีของมันก็คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องดาวน์โหลดรูปภาพมาเก็บไว้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ ถ้าสมมติว่าเว็บไซต์เนี้ยเขาลบรูปภาพนี้ออกเนี่ย รูปภาพของเราเนี่ยก็จะหายไปด้วยนั่นเอง อันนี้ก็จะให้เราเลือกใช้ตามความเหมาะสมของเรานะ ส่วนต่อมาคือส่วน header เดี๋ยวเราจะมาทำ header กันวันนี้ เราสามารถยืดขยายได้นะ นี่คลิกก่อนแล้วก็ยืดขยายเส้นสีส้มๆได้เลย อยากให้ header ของเราเนี่ยกว้างขนาดไหน อันนี้ก็เลือกตามความเหมาะสมของงานเราได้เลย หรือว่าความชอบของเราได้เลย เสร็จแล้วให้เรากด header แล้วก็กดคำว่าเปลี่ยนดีไซน์ พอเปลี่ยนดีไซน์เนี่ย ตรงเนี้ย เราจะเห็นว่าที่เราเลือกอยู่อันแรกเนี่ยที่เขาเลือกให้อัตโนมัติเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ยก็คือแบบไม่มีเป็นแบบไม่มีสีไม่มีพื้นหลังอะไรเลย แต่ถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ยเห็นไหมว่า header เนี่ยก็ขึ้นแบบเต็มเลย มันจะไม่เห็นพื้นหลังที่ไม่เห็น background ที่อยู่พื้นหลังที่อยู่ด้านหลังนั่นเอง แต่ถ้าสมมติว่าเราจะต้องการให้แบบไม่เห็นข้างหลังด้วยให้เราเลือกอันนี้ ที่เป็นสีเขียวๆ หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ2อัน สมมติว่าครูเลือกอันนี้ครูก็กดเลือก ตอนนี้ เรากดคำว่าปรับเปลี่ยนดีไซน์เราสามารถใส่แสงใส่เงาได้นะหรือว่าใส่มุมของภาพได้เลยใส่มุมของ header เนี่ยได้เลย อันนี้ก็ปรับแต่งได้เลยนะ เนี่ยอันนี้ประมาณนี้ ใส่มิติได้ ปรับความสว่างของพื้นหลังได้ เห็นไหมว่าส่วนของ header ของเราเนี่ย ส่วนที่อยู่ด้านข้างๆเนี่ยเรายังสามารถเห็น background เห็นพื้นหลังของเราได้ ทางด้านซ้ายทางด้านขวาเลยนะ ต่อมาเราจะเอารูปภาพที่เราทำ มาใส่เป็น header ของเรานั่นเอง ก่อนอื่นให้เรากดตรงรูปบวกที่เขียนว่าลงข้อมูล เราจะเป็นรูปภาพใช่ไหม header ของเราเนี่ยเป็นรูปภาพแล้วกดที่รูปภาพ แล้วกดคำว่าอัปโหลดรูปภาพ อันนี้เราก็ไปดูว่ารูปภาพของเราเนี่ยมีรูปภาพอะไรบ้าง ว่าเราทำรูปภาพเนี่ยไว้ที่ไหนสมมติว่าครูทำรูปภาพไว้ใน Canva ครูเข้า Canva เลย เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยล็อกอินให้เรียบร้อยนะ แล้ว Canva หัวเว็บ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้เราว่าหน้าตาขนาดเว็บเนี่ยขนาดของแบนเนอร์เนี่ยมีขนาดไหนบ้าง อันนี้ให้เราเลือกได้เลยนะ สมมติว่าคุณเลือกอันนี้แบบโปรเสียตังค์ เดี๋ยวครูขอเลือกแบรนด์นี้นะแบบฟรี ในการสร้างเว็บไซต์ของเรานะสร้างตัวแบนเนอร์ของเราเนี่ยนักเรียนสามารถสร้างได้ตาม ความถนัดแล้วก็ความชอบของเราได้เลย บางคนอาจจะถนัด Canva บางคนอาจจะถนัด Photoshop Illustrator อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลย จะไปทำในไหนก็ได้สมมติว่าครู Canva นะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ พิมพ์ข้อความที่เป็นเว็บไซต์ของเรานะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็พิมพ์เป็นเรื่องนั้นเลยก็ได้ ส่วนนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ให้นักเรียนเนี่ยตกแต่งเว็บไซต์ของเราเนี่ย ให้มันสวยนะ ตัว header ของเรา ถ้าสมมติว่าของครูเนี่ยเสร็จแล้ว ก็กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลดของครูเนี่ยเป็นแบบ PNG นะภาพเป็น PNG ก็กดดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวลองดาวน์โหลดสักครู่หนึ่ง แล้วก็บันทึก ไว้หน้าเดสก์ท็อป เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างแบนเนอร์ของเราก่อนเลยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยกดปุ่มบวก แล้วก็เป็นรูปภาพของเราเป็นรูปภาพกันเนาะให้เลือกรูปภาพนะครับเลือกรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพของเราอย่างของครูเนี่ยอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ ก็กด upload media เลือกคอมพิวเตอร์ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ดูว่าเราเนี่ยเก็บรูปภาพของเราเนี่ยไว้ที่ไหน อย่างของครูครูเก็บไว้ที่เดสก์ท็อป ครูก็เลือกที่เดสก์ท็อปได้เลย เดี๋ยวเราอัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรากดคำว่าเพิ่มไปที่เพจ ตอนนี้เราก็ได้เริ่มเราจะได้แบนเนอร์ของเราแล้ว เราก็ปรับขนาดได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ให้นักเรียนเนี่ยเหลือตัว header เนี่ยลากลงมาหน่อยนะ ให้เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเราจะได้มาใส่ปุ่มกัน อันนี้ก็ปรับขนาด สังเกตว่าพอเรากดรูปภาพเนี่ย มันก็จะมีคำว่าเปลี่ยนรูปภาพ มีครอบตัดรูปภาพ เราสามารถตัดรูปภาพของเราได้นะ ให้รูปภาพเราเนี่ยเล็กลงได้ หรือว่าเราจะปรับแต่งก็ได้สมมติว่าครูจะปรับแต่ง ปรับแต่งรูปภาพเนี่ยให้เป็นแบบไหน ให้เป็นสีเลือนลางไหม หรือว่าครอปตัดก็ได้ อันนี้ครับตัดรูปภาพนะ หรือว่าเราจะใส่เอฟเฟกต์ของรูปภาพเราก็ได้นะเอฟเฟกต์เนี่ยหรือว่าแอนิเมชันเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของเนี่ยให้รูปภาพเนี่ยเด้งมาหรือว่าร่อนเข้ามาก็ได้ หรือว่าจะจางขึ้นมาก็ได้หรือว่าจะบินมาหมุนมาก็ได้อันเนี้ยแล้วแต่เราเลย สมมติว่าคุณเลือกอันนี้แล้วกดคำว่าปรับแต่งได้เลย อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราจะใส่ข้อความกัน เราจะใส่ข้อความกันนะกดปุ่มบวก ข้อความให้กดคำว่าข้อความ ก็จะมีข้อความเนี่ยให้เราเลือก อันนี้ก็เป็นหัวเรื่องก็จะมีขนาดให้เลือกตั้งแต่ขนาดที่1ถึงขนาดที่6เลย หรือว่าจะเป็นแบบ ชื่อเรื่องอันนี้เป็นชื่อเรื่องหรือว่าจะเป็นแบบเรื่องย่อก็ได้นะ เรื่องย่อก็คือแบบ1พารากราฟอะไรแบบนี้1ย่อหน้า สมมติว่าเลือกลงมา อย่างนี้ไม่ค่อยเห็นเนาะเราก็ปรับแต่งได้ปรับขนาดได้ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมา ปรับความหนาหรือว่าเปลี่ยน Font ก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราเลยนะสมมติว่า Font เราก็เลือก Font แล้วก็เปลี่ยน Font ตามที่เราเนี่ยสนใจหรือว่าชอบชื่นชอบได้เลย แต่ว่า Font ภาษาไทยในนี้ค่อนข้างที่จะไม่สวยนะอันนี้ Font ที่ครูเคยลงมาแล้ว อันนี้ แล้วก็ปรับขนาด Font ได้เลย ครูขอเปลี่ยนสี Font แป๊บหนึ่งนะกดที่เปลี่ยนสีได้เลย ให้เราเลือกสีที่ค่อนข้างที่จะสว่างก็ได้นะถ้าสมมติพื้นหลังเรา มืดอย่างเงี้ย เราก็เลือกข้อความเนี่ยสีข้อความเนี่ยให้มันสว่างให้มันตัดกันจะได้มองเห็นได้ชัดเจน สมมติว่าครูเลือกเป็นสีขาวก็ได้ก็แล้วกัน เสร็จแล้ว เราก็เคลื่อนย้ายแต่ถ้าสมมติว่าข้อความเราเนี่ยมันแยกออกจากกันอย่างนี้ เราจะเคลื่อนย้ายพร้อมกันเนี่ยมันเคลื่อนย้ายพร้อมกันไม่ได้วิธีการคือให้นักเรียนเนี่ย เลือกข้อความหนึ่งแล้วกดชิป แล้วกดอีกข้อความหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเรากดคำว่าจัดองค์ประกอบเนี่ยมันจะจัดกลุ่มเนี่ยให้กลุ่มเนี่ยเกาะกลุ่มไว้ด้วยกัน เราก็สามารถย่อได้เลยมันจะย่อขนาดเนี่ยพร้อมกันหรือว่าย้ายพร้อมกันได้เลยนั่นเอง ข้อความก็สามารถใส่แอนิเมชันได้เหมือนกันนะ ใส่ภาพแบบเคลื่อนไหวได้เหมือนกันจะให้ข้อความเนี่ยค่อยๆจางขึ้นมาหรือว่าพับมาแบบนี้ก็ได้สมมติว่าคุณเลือกแบบพับมาก็แล้วกัน ต่อมาเรื่องของฟอนต์ ฟอนต์ตัวเนี้ย ถ้าสมมติว่าเราเลือกฟอนต์แล้วแบบมันไม่สวยยังไม่ถูกใจเราอ่ะ มันยังไม่ได้อ่ะ ให้เรากดให้กดยกเลิกก่อนนะ ถ้าสมมติว่าใครกรุ๊ปไว้เนี่ย กดยกเลิกก่อนได้ ก็เลือกฟอนต์มาฟอนต์หนึ่งเลือกข้อความมาหนึ่งข้อความ แก้ไขข้อความ แล้วมาดูตรงที่เขียนว่าแบบฟอนต์ เขาจะขึ้นคำว่าอัปโหลดฟอนต์ให้เรา อยู่ตรงนี้ อัปโหลดฟอนต์ เราสามารถเพิ่มฟอนต์ได้เลยนะ ก็คำว่าอัปโหลดฟอนต์ ตรงนี้ เราก็ไปเลือกได้เลยว่าอัปโหลดฟอนต์เนี่ย ฟอนต์ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน แต่ถ้าสมมติว่ายังไม่มีพูดถึงกรณีที่เรายังไม่มีนะ แล้วก็ไปที่ฟอนต์ได้เลย F 0 แล้วก็ NT เป็นเว็บไซต์โหลดฟอนต์นั่นเอง เป็น font.com เราเข้าไปได้เลย เลือกดูว่าเราอยากได้ฟอนต์แบบไหน เราชอบฟอนต์แบบไหน สมมติว่าครูเอาฟอนต์นี้ ฟอนต์งอแง ครูกดเข้าไป แล้วเรามาดูว่ามันสามารถดาวน์โหลดได้ไหมอย่างอันเนี้ยดาวน์โหลดได้ เราก็กดคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะดาวน์โหลดไว้ที่ไหน อย่างของครูกดไว้ที่ดาวน์โหลด แล้วกดเซฟ แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดได้เลย เสร็จแล้วให้เราเนี่ยไปที่เราเนี่ยได้ดาวน์โหลดไว้อย่างครูเนี่ยเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดใช่ไหมครูก็ไปที่ดาวน์โหลดได้เลย ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนี่ฟอนต์อยู่นี่ แล้วก็แตกไฟล์ออกมา อันนี้ก็เป็นไฟล์ที่แตกออกมาได้แล้ว ฟอนต์ก็จะมี2อันที่เป็น TT เยอะมากเลยอ่ะ สมมติว่าอันนี้คือฟอนต์ของเราที่ได้ วิธีการอัปโหลดฟอนต์ก็คือให้นักเรียนเนี่ยไปที่แบบฟอนต์ของเรา กดที่อัปโหลดฟอนต์แล้วก็เลือกฟอนต์ได้เลย สังเกตตรงนี้นิดนึง ฟอนต์เนี่ยลองดูว่านามสกุลที่เขาให้ดาวน์โหลดได้เนี่ยก็จะมี TTF OTF WOFF หรือว่า WOFF 2แล้วก็กดอัปโหลดฟอนต์ที่เป็นตัวสีส้มๆได้เลย เมื่อกี้ครูดาวน์โหลดไว้ที่ ดาวน์โหลด แล้วก็งอแง นี่ TTF สมมติว่าเป็นฟอนต์นี้นะ ฟอนต์เนี่ยอัปโหลดได้ทีนึงประมาณ20ฟอนต์นะ ถ้าครูจำไม่ผิดนะ ครูเคยดาวน์โหลดได้สูงสุดแค่20ฟอนต์ ต่อ1ครั้งนะ อันนี้รอดาวน์โหลดแป๊บนึง มันก็จะหมุนๆกำลังดาวน์โหลดให้เราอยู่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการเปลี่ยน Font เราก็ไปที่แบบ Font นี่ Font ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยจะอยู่บนสุดเลย อย่างของครูก็จะอยู่ตรงนี้ครูกดเปลี่ยนได้เลย อันนี้ก็จะมีประมาณนี้เรื่องของการเปลี่ยน Font ของเรา หลังจากที่เราเนี่ยเปลี่ยน Font เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราอยากดูว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีหน้าตาเว็บไซต์เนี่ยเป็นแบบไหน ให้เรากดคำว่าตัวอย่าง อยู่ด้านบนนะ กดคำว่าตัวอย่าง อันนี้จะเป็นตัวอย่างเว็บไซต์ของเรา เห็นไหมว่าจะมีเอฟเฟกต์เนี่ยเลื่อนขึ้นมาแล้วก็จะมีข้อความของเรา อันนี้เป็นตัวอย่าง ถ้าสมมติว่าอยากจะกลับไปแก้ไขก็กดไปที่ว่ากลับไปแก้ไข editor อันนี้ก็สามารถแก้ไขได้เลย อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าใครเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าบันทึก มันก็จะบันทึกงานให้เราแล้วก็กดเสร็จได้เลย สำหรับเนื้อหาที่สอนวันนี้ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามอะไรเนี่ย สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม LINE แล้วก็ในไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ